วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำบุญกันที่วัดพุทธพรหมยานบางกระเจ็ดบางค้าที่ฮอตฮิตกันในโลกโซเชียล แต่ว่าก่อนที่จะไปวันนี้เราอยู่ที่กรีนวิวครับ เรามา eat ข้าวเช้ากัน
โอ้
หน้าแม่ใหญ่
ใหญ่มาก ไปไปครับเราไป Let's go to the boat กันดีกว่าเขา drift ไปจอดนู่น คือมันใกล้เกินแล้วเขาขับเขาขับไปจอดแบบตรงๆไม่
ใครจะมีบ้านหลังโต ใครจะไปซื้อคอนโด ใครจะปล่อยเช่าคอนโดใครจะมีรถพาไปเซอร์เซอร์
ถ่ายพวงมาลัย
พอพาแม่เซอร์เซอร์พาพี่พา
Yo what's up gang gang ผมอิชิบอนทีทอยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปทำบุญกันที่วัดพุทธพรหมยาน บางกระเจ็ดบางค้าที่ฮอตฮิตกันในโลกโซเชียล แต่ว่าก่อนที่จะไปวันนี้เราอยู่ที่กรีนวิวครับ เรามา eat ข้าวเช้ากัน ข้าวเช้าของผมนะ ตอนนี้เที่ยงแล้ว แต่เป็นข้าวกลางวันของสองท่านนี้ครับ
มา
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวเที่ยง
อ่า
ผ่อนคลายอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ พาลูกชายมาถ่ายทำสารคดีใกล้ๆบ้าน
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ vlog vlog ทั่วไป
สายวอล์ก
ถ่าย vlog
อ่า enjoy ครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดู โย่สวัสดีครับ โย่เพื่อน มีผักให้เก็บนะครับ นอกจากนั้นดู มีจุดเก็บไข่เป็ดด้วย นี่ น่าจะเป็นตรงนี้ แต่ว่าไม่มีแล้วไม่มีให้เก็บแล้วเขาน่าจะเก็บไปหมดแล้ว ตอนนี้ผมรอกินข้าวอยู่ รออาหารมาเสิร์ฟแล้วเราไป enjoy eating กันเถอะ ใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่จ้า
Yo bro กับข้าวมาแล้วตึ๊ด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  Enjoy eating ครับ เหลือสเต็กแซลมอน มาแล้วถ่ายให้ดู ไปลุยโลด สเต็กแซลมอนมาแล้วครับ อย่างสุดท้าย Enjoy eating ครับ ไปเจอกันตอนหมด
อืม
ทานด้วยกันค่ะ
อร่อยอร่อยมาก
ภาพที่ท่านเห็น ต่อจากนี้คือเรื่องจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่ท่านเห็นก็คือคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ขอทราบความรู้สึกหลังทานเสร็จแล้ว
อาหารอร่อย แล้วก็รสชาติไม่เผ็ด ไม่หวาน กินอิ่มท้อง รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆครับ
โอ้ยยังกับเขียนสคริปต์มา แล้วคุณคุณล่ะครับ
ค่ะถูกปากค่ะ โดยเฉพาะจานนี้ The best ชอบมาก
อันนี้คือซี่โครง The Bread อันดับหนึ่ง
ได้ แล้วอันนี้ แซลมอนนี่
แซลมอนอันดับสอง
แล้วก็ สลัด
สลัดอันดับสาม
แล้วก็นี้
สปาเกตตี้บางกระเจ็ดอันดับสี่ไส้กรอกอันดับห้า ผมก็เช่นเดียวกัน มื้อนี้อร่อยมาก ไปเจอกันที่วัดพุทธพรหมยานนะครับ ผมจะไปรอคิวต่อเรือเป็นชั่วโมงหรือเปล่า เอาใจช่วยด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งอะไรไม่รู้แต่กดให้ด้วยนะ โย่ ผมอยู่ในแปลงผักนะครับ สรุปว่าพอไปเช็คอินแล้วนะครับ เขาให้ มาเก็บผักฟรีสามต้น นี่นิ้วเดียวนี่ หนึ่งสองสามโอเคสามต้น เก็บฟรี แปลงไหนก็ได้ นี่คุณแม่ไปเอาตะกร้ามาแล้ว
ต้นใหญ่ๆ ไปเก็บผักค่ะ
ไป go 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 ตืดตืด
เพื่อนเลือกหน่อย
แล้วก็เอา สีแบบนี้ไปหนึ่ง แล้วก็สีเขียวแบบนู้นไปหนึ่ง เออ นี้ดีเลย พุ่มใหญ่
นี่
ว้าวไหนโชว์รากหน่อยหยิบไปโชว์รากหน่อย
ได้แล้ว
โอ
ใหญ่เท่าห้น้าแม่ใหญ่เท่าหน้าแม่
ใหญ่มาก ไป วาง
นี่อยากได้นี้ตัวนี้ตัวนี้
สามต้น
ถึงไม่ถึงอาเทศหน่อย
ขอเก็บผักก่อนนะครับ สามต้น เจอกัน ไหนโชว์หน่อย
นี่จ้า
นี่ครับ ผักสามต้น เอาให้นี่ปาล์มห่อให้ แนะนำมานะครับ เพื่อนอาหารอร่อยบรรยากาศดีวิวสวย เด็กๆน่าจะชอบ ผู้ใหญ่ก็น่าจะโดน นอกจากแปลงผักมีเขามีโรงเรือนด้วยเพื่อน เขาปลูกฟักทอง ปลูกมะเขือเทศ เข้าไปถ่ายรูปถ่ายอะไรได้นะเพื่อน แต่ว่าผมไม่ได้เข้าไป นี่ นี่ก็มี มีกระต่าย มีไก่ มีอะไรให้นะครับ มุมนู้น ให้ให้อาหาร อันนี้ของเล่นเด็กๆนี่ อุโมงค์ขุดทรายของเด็กๆ เดินทะลุมานี่ก็เป็นแบบนี้ อ๋อไม่ไม่ใช่กระต่าย แต่เป็นเป็นไก่ขนฟู ไก่กระตากโคตรเท่เลยวัยรุ่น มาจากประเทศอะไรเหรอ มาจากประเทศอะไรเหรอ ดูแวบ
ได้ผักกลับบ้านแล้วค่ะ เราจะไปเจอกันที่วัดพุทธพรหมยานค่ะ
เย้
รถเจ๊ตุ่ม
ตอนนี้ผมเช็คอินณลานจอดรถวัดพุทธพรหมยานนะครับ โอ้โห รถมีเป็นล้านคัน คนน่าจะมีเป็นสิบล้านคน
มาพร้อมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
ใช่เพื่อนเอ้ยวันนี้วันที่สามมกราสองห้าหกห้านะครับ เฮ้ยสองห้าหกแปดสองพันยี่สิบห้านั่นแหละ
เยอะ
ผมจะได้ไปวัดไม้มารอดูกัน จะได้นั่งเรือข้ามฟากไปไม้มารอดูกัน Let's go แม่ โย ผมไปซื้อมาแล้วครับ บัตรขึ้นเรือ ไปกับคนละยี่สิบบาท นี่ นี่นะฮะ นี่คือประชากรนะครับ เห็นนะครับ นู่น เดินไปขึ้นเรือนะฮะ เรืออยู่ด้านหน้า ไปเจอกันบนเรือแล้วกัน คิดว่าไม่นาน เพราะวันนี้คนน้อยกว่าที่เคยเห็นใน TikTok Let's go จะขึ้นเรือแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
อยากขึ้นไวๆค่ะ นี่ตั๋ว
รอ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 ขึ้นเครื่องรอขึ้นเครื่องบิน
ไม่ใช่แล้ว ไปครับเราไป Let's go to the boat กันดีกว่า
รอขึ้น
อยู่บนเรือแล้วจ้ะ นี่ครับ วัดอยู่นู่น ต้องนั่งเรือ ข้ามเอา ผมเห็นเรือน่ะ เขาไม่ได้ขับตรงนะเว้ยเพื่อน เขาดิฟไปจอดนู่น คือมันใกล้เกินแล้วเขาขับเขาขับไปจอดแบบตรงๆไม่ได้ คือเขาแบบดิฟเอียงๆแล้วก็ไปฉลับจอดข้าง แล้วก็ดิฟกลับมา โคตรโหด ไปเดินทางก่อนเดินทางก่อน เจอกันที่วัด Let's go สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงที่หมายที่เรียบร้อยแล้วครับ
วัดพุทธ
นี่ นี่ฮะ ใหญ่โตมากครับ นี่ท่าเรือที่เราเพิ่งเดินลงลงมา ไปไปสักการะกันดีกว่าทุกคน
บัตรนี้ต้องเก็บไว้ใช่ไหม
เก็บไว้เก็บไว้
เอาไว้เขาไม่ได้ดูแล้วแหละ
ผมจะพบเจออะไรบ้าง มาดูกัน เมื่อกี้ผมไปไหว้วิหารแก้วมาครับ โบสถ์แรกของวัด นี่ วัดใหญ่มากเพื่อน ใหญ่ไหม
ใหญ่ เนื้อที่กว้าง
ไหนเพิ่มเสียงหน่อยเดี๋ยวคนตัดลำบาก ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
เออกระซิบอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็ต้องเราก็ต้องไปเร่งเสียงตอนตัดอีก นี่เพื่อนมาอยู่ที่โบสถ์หนึ่งแล้ว เขากำลังบูรณะนะเพื่อน กำลังต่อเติมให้มันงดงาม ไปเดี๋ยวเก็บพุทธฝาก
ยายส่งให้ตัวเอง ดูช้างดิยายดูช้าง
Yo bro กำลังจะเข้าไปด้านในแล้วครับ
สวยไหมเน
ไหว้พระก่อนนะ โบสถ์สวยมากเพื่อนมีองค์พระ ว้าวเอาบุญมาฝากนะแก๊งแก๊ง สักการะสมเด็จองค์พระปฐมขอพรปีใหม่ครับ นี่
อ่ะถ่ายพวงมาลัยกัน
ชุดผมไม่หน่อย ไม่ชุดโพสต์พ่อน
อ๋อ นี่นะครับ พ่อกับแม่สักการะเรียบร้อย แล้วก็เอาพวงมาลัยไปไหว้ที่ฐานท่านนะครับ ขอพรวันปีใหม่ ขอให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ Have a nice day Have a nice day เรียบร้อยครับเพื่อน เจอกันสถานที่ต่อไป เย้ เพื่อนๆ อันนี้คือทางวัดเขายังไม่เสร็จนะเพื่อน เหลืออีกเยอะ กว้างขวางมาก มีหลายโซน เนี่ยมองออกไปเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำบาดาล บ่อน้ำมรกตสีสวยเลยอ่ะ มีองค์พญานาค มีโบสถ์ มีสุดตรงนู้นอีกเยอะเลยเพื่อน อันนี้คือ ยังไม่เสร็จดี เสร็จดีแล้วน่าจะเฟี้ยวกว่านี้ นี่ขนาดยังไม่เสร็จดีนะเนี่ย คนยังเยอะขนาดนี้เพื่อนคิดดูดิ ถ้าเขาเสร็จดีๆคนจะเยอะขนาดไหน อ้าว ไป เอาบุญมาฝาก Happy Day สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ปีงูไม้ แย้งแย้ง อย่าลืมไปฟังเพลงผมด้วยนะครับ ในช่องทีทอย ผมปล่อยเพลงใหม่ไป หลายเพลงแล้วแหละ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้นะครับ เป็นไงครับ
ก็มาทำบุญแล้วทำให้จิตใจร่าเริงสดใสร่างกายแข็งแรง
วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ วัดพุทธพรหมยาน วัดสุดฮอตฮิตในโลก ติ๊กต็อก คนโคตรเยอะตามที่สมคำล่ำลือจริงๆ แต่ยังไม่เสร็จครับ ถ้าเสร็จน่าจะเฟี้ยวกว่านี้เยอะ แต่ตอนนี้ก็เฟี้ยวอยู่ มาเที่ยวกันนะครับ ใครอยากมาก็มา ทิ้งพิกัดทิ้ง map ไว้ให้นะ Have nice day เพื่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กด subscribe ให้ด้วย อันนี้มันย้อนแสงนี่นะ เย่ บาย